แล้วครับมันก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม FDROF คนเดิมนั่นเองนะครับผมในวันนี้นะครับผมมีอัปเดตเข้ามาแล้วนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวปืนใหม่นะครับผมในตระกูล LMG แต่ต้องขอย้ำนะครับว่ายังไม่เข้ามานะตอนนี้นะครับอีก 7 วันนะครับถึงจะเข้ามาให้เล่นจริง มีแค่ให้ทดสอบเท่านั้น วันนี้ผมจะมาแจกของแต่งก่อนเลย ผมเล่นมาแล้วนะครับบอกได้เลยว่า อึ้งจัด ผมอึ้งจริงๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะไปชมกันเลยครับผม ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ LINE แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในห้องซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะปืนใหม่ที่มีชื่อว่า MG42 นั่นเองนะครับเป็นปืนที่ผมลองแล้วนะครับหาของแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้แบบสะดวกเนาะไม่ต้องมานั่งหาสดๆร้อนๆนะครับคือผมหามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าตอนแรกที่เล่นที่ลองอึ้งเหมือนกัน ผมคิดว่าน่าจะโดน nerf นะครับคือณตอนนี้แม่งโหด คือโหดมากนะครับยังไงก็ meta เพราะว่าปืนแดงเข้ามาด้วยเนาะคือเขาน่าจะขายปืนแดงด้วยแหละครับมาเลยปืนนี้น่าจะ meta ถ้าเป็นแบบนี้โดยไม่ nerf นะ meta แน่ๆผมว่าอะอย่างแรกเลยนะครับปืนนี้ sight dot มองง่ายมาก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 ดู เห็นปะ มองง่ายมากเป็นอะไรที่ clean ตาสุดๆสะอาดตาสุดๆเลยครับและอีกอย่างนะครับด้วยความที่เป็น LMG นะครับมีถึง125นัดเลยนะครับผมแต่จุดเด่นของปืนนี้นะครับดู เห็นไหมครับ ลั่นไวนะครับผมถึง103นะครับผมปืนนี้103นะ103อันนี้คือไม่แต่งปืนนะครับนี่ไม่แต่งปืนนะฮะนี่ดูหมับ หมับ หมับโอ้โหดู คุณ มันต้องแต่งปืนอีกไหม หรือไม่ต้องแต่งแล้วนี่ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ มันไม่ต้องแต่งแล้วมั้งเนี่ยผมว่าเล่นได้เลยเนี่ยไม่ต้องแต่งปืนน่ะเนี่ยนะครับ หรือมันแต่งมาให้แล้ววะเมื่อกี้ผมเห็นเนี่ยไม่มีของแต่งนะครับ อันนี้เนี่ยเห็นปะมันไม่มีของแต่งแต่อยู่ในนี้ทำไมมันมีวะ งงเหมือนกันเอาเป็นว่ามันไม่มีของแต่งแล้วกันนะครับผมเอาไปไหนแล้วปืนหายนี่นะครับผมมาเราจะมาเริ่มหาของแต่งกันเลยนะครับด้วยปืนนี้ผมบอกเลยว่ามันดีอยู่แล้วเนี่ยโดยที่ไม่มีของแต่งเนี่ยมันดีอยู่แล้วเราจะใส่อะไรเพิ่มดีนะครับผมได้คิดค้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าต้องบอกว่าปืนนี้มีหลายสายมากหลายของแต่งมากที่สามารถบิดได้ไปได้นะครับแล้วแต่คนชอบเนาะเพราะว่าอย่างเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับคือปืนนี้ไม่จำเป็นต้องแต่งของนิ่งเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับรบกวน เนี่ยนี่ผมไม่คุมปืนนะ ไม่มีแรงแทบไม่มีแรงดีดแนวตั้งเลยครับมีแต่แรงดีดไปข้างๆนิดหน่อยเองนิดเดียวเองนะครับคือเนี่ยถ้าสมมติคุมนิ่งๆเนี่ย เห็นปะ เนี่ย นี่คุมนิ่งๆเลยนะครับนี่คือไม่มีของแต่งนะผมเลยไม่แนะนำให้ใส่ของแต่งที่เป็นแรงดีดแนวตั้งแนวนอนอะไรทั้งสิ้นนะครับปืนนี้นิ่งอยู่แล้วเนาะมันจะมีเนี่ยพวกเนี้ยอันเนี้ยอย่างเช่นเนี้ยแต่ว่าคือใน MP ยังไงก็ต้องเน้นของเก็บเสียงเนาะคือของเก็บเสียงก็จะมีอยู่2ตัวนี้นะครับผมเนี่ย2ตัวนี้แต่ตัวเนี้ยมันลดระยะ damage ส่วนตัวนี้นะครับผม ระยะเวลาเล็งยิงเนี่ยจะลดลงไปคือเล็งช้าลงแต่ตัวนี้ก็ดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับคือมันลั่นเร็วขึ้น ผมไม่รู้นะมันต่างไม่ต่างผมลองเมื่อกี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามัน ลั่นเร็วขึ้นหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่เก็บเสียงผมเลยไม่ได้ใส่นะครับผมจะเลยเลือกเป็น2ตัวนี้แทนซึ่ง อย่างที่บอกไปนะครับตัวเนี้ยมันลดทำให้เราเล็งช้าลงผมเลยเลือกเป็นตัวนี้แทนนะครับเพราะว่าลดระยะ damage ซึ่งตัว LMG เนี่ยนะครับระยะ damage ของเขามันจะดีอยู่แล้วนะครับผมเนาะก็เลยไม่ได้ใส่ไปนะครับสำหรับไอ้ตัวนั้นต่อมานะครับผมลำกล้องปืนนะครับลำกล้องปืนเนี่ยผมเนี่ยใส่ตัวนี้แน่นอนเลยครับเพราะว่ามันทำให้เราลั่นเร็วขึ้นนะครับนี่ตัวนี้นะครับผมนี่ผมจะใส่ตัวนี้แน่นอนฮะระยะห่างการลั่นเนี่ยนะครับตัวอื่นก็ใส่ได้เนี่ยความไวกระสุนนะครับแต่ว่ามันจะทำให้เราลั่นช้าลงเห็นไหมลดลงมาเหลือ102นะครับผมเห็นปะเนี่ยตัวนี้ไอ้ตัวนี้ก็คุมแรงดีดซึ่งผมบอกไปแล้วว่าคุมแรงดีดมันแทบไม่ต้องคุมเลยอันนี้เพิ่มมาตั้ง50อะไรอย่างเงี้ยเดินช้าอีกเล็งช้าไปอีกนะครับส่วนนี้ก็นะครับไม่ค่อยโอเคนะครับเพราะคุมแรงดีดอยู่ดีนะครับผมชอบตัวนี้นะสำหรับใครที่คุมไม่เก่งแล้วกันผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับแต่ถ้าใครที่ชอบแบบลั่นๆอย่างเงี้ยผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับส่วนตัวอื่นก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ตัวนี้น่าจะเป็นเหมาะกับใน BR ซะมากกว่านะครับมันเป็นตัวนี้ นะครับแต่จริงๆแล้วตัวนี้มีไฮไลท์นะครับไม่รู้ว่าปืนอย่างอื่นมีหรือเปล่าแต่ว่าตัวนี้มี2ลำกล้องที่ผมเห็นมาใหม่นะคือตัวนี้ นะครับนี่ตัวนี้ลำกล้องนี้เห็นปะแต่แม่งมองไม่เห็นจุดตรงกลางเลยอะผมมองไม่เห็นจุดตรงกลางเลยมันไม่มีจุดตรงกลางให้ผมนะเห็นปะมันเป็นแค่กล้องแค่นี้นะครับคุณก็ต้องเอาไป เล็งเองนะครับเนี่ยเห็นปะมันไม่มีจุดตรงกลางนะครับเนี่ยเห็นปะ <laughs> มันไม่มีจุดตรงกลางแล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าคนจะเล่นกันหรือเปล่านะกับอีกแบบนึงนะครับผมอีกแบบนึงนะครับอันนี้ผมเอามาโชว์เฉยนะเนี่ยอันเนี้ยก็ไม่มีจุดตรงกลางผมว่าในอนาคตเขาน่าจะบัฟมานะแต่ณตอนนี้มันไม่มีนะครับในอนาคตเขาน่าจะแก้บั๊กตรงนี้แต่ตอนนี้ไม่มีนะครับผม แต่ยังไงผมก็ไม่ใส่อยู่แล้วผมบอกไปแล้วครับว่า side dot ของปืนนี้มองง่ายอยู่แล้วต่อมานะครับผมที่พานท้ายหรือว่าท้ายปืนนั่นเองนะครับมีหลากหลายที่ให้เลือกแต่ส่วนมากนะครับมันจะเป็นพวกแรงดีดแนวตั้งอะไรซะมากกว่านะครับผมเนี่ยเห็นปะนะครับกับไอ้ตัวนี้นะครับเนี่ย นะครับ เคลื่อนที่เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้แต่ตัวที่ผมเล็งไว้คือตัวนี้ครับทำให้เราเคลื่อนที่ขนาดเล็งเนี่ยเร็วขึ้นนะครับแล้วก็แม่นยำเพิ่มอีก10นะครับผมตัวนี้นะครับเวลาเล็งเนี่ยจะเล็งเร็วขึ้นดูนะครับเห็นปะเนี่ยมันแทบจะเป็น SMG อยู่แล้วคุณเนี่ยดูดิ เนี่ยแต่ว่าถ้าเดินหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะช้าหน่อยเห็นปะ นี่นะครับเพราะว่า delay ในการวิ่งยิงมันจะน้อยนะครับแต่ส่วนมากก็เนี่ยสไลด์นะครับสไลด์ผมถึงบอกไงผมเคยบอกไว้ในคลิปแนะนำแล้วนะครับว่าเวลาจะยิงหรืออะไรเงี้ยพยายามให้สไลด์ก่อนแล้วค่อยยิงนะครับไม่งั้นเนี่ยเห็นปะถ้าวิ่งแล้วขึ้น scope มันจะช้านะเห็นไหมเพราะ delay ในการวิ่งยิงของปืนนี้น้อยมากครับแล้วก็เนี่ยสไลด์เอานะครับปุ๊บ สไลด์เอานะครับสไลด์เอาหรือไม่ก็ย่องย่องเงี้ยแล้วก็ขึ้น scope เอานะครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผม ต่อมานะครับผม2ชิ้นสุดท้ายผมจะไม่ใส่ magazine นะครับเพราะว่า magazine ของไอ้ตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะไร้สาระมากๆเลยนะสำหรับผมนะแต่ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าสนใจในโหมดของ BR นะครับผมเจาะทะลวงระยะ damage และความเร็วกระสุนเนี่ยน่าสนใจในโหมด BR นะครับแต่ว่าความแม่นยำของเขาหายไปนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูในโหมด BR อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าในโหมด MP ผมจะไม่ใส่แม็กอะไรทั้งสิ้นนะครับโอเคเรามาดูที่กิบหน้านะครับที่ผมจะใส่นะครับคือมีหลายตัวมากนะครับส่วนมากก็อย่างที่บอกไปนะครับเป็นในส่วนของพวกไอ้นี่ซะมากกว่านะครับแบบลดแรงดีดนู่นนี่นั่นนะฮะแต่ผมใส่ตัวนี้ ระยะเวลาเล็งยิงนะครับผมก็คือเล็งไวขึ้นนั่นเองนะครับแล้วไวขึ้นไปอีกเมื่อกี้ไวแล้วนะ นะครับผมหรือใครจะไปหาไอ้ของแต่งอะไรนะเขาเรียกว่านะ delay ระหว่างวิ่งยิงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะแต่ผมไม่ชอบนะครับเนี่ยมันเนี่ยเห็นปะ delay เมื่อวิ่งยิงนะครับ8อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้แต่ผมเน้นสไลด์อยู่แล้วนะครับผม คือกิบหน้าเนี่ยมีหลายตัวมากนะที่ผมสนใจนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะผมมาจบที่ตัวนี้นะครับเพราะว่าผมต้องการการเคลื่อนที่ขณะเล็งนะครับเอาไว้โยกเอาไว้จุกนะครับผมตัวนี้ดูเสร็จสิ้นแล้วนะครับการแต่ง โคตรเล็งเร็วดูเนี่ยดู เล็งเร็ววะล่ะ <laughs> เล็งเร็ววะล่ะเวลาดูสไลด์ปุ๊บปรับ ปรับ ปรับ ปรับโอ้โห ดูฮะแล้วดีดไหมมาลองดู นิ่งกริบครับนิ่งกริบครับ แต่ว่าอาจจะเป็นกระสุนช้านะสำหรับปืนนี้นะครับ นอกนั้นนี่คือดีหมดเลยนะครับเล็งเร็วแล้วดู เอ๊ะมันไม่ใช่ LMG แล้วแหละดูนี่ขนาดผมเล็งนะแล้วดูผมเดินดิ นี่ขนาดเล็งตอนเดินนะเอ้ยเดินตอนเล็งนะ ยังเร็วเลยครับเนี่ยเวลาเจอศัตรูแล้วโยกเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยเวลาเจอศัตรูแล้วโยกอ่ะบอกได้เลยว่ามันคือ SMG มันคือ AR ดีๆนี่เองเนี่ยดู แล้วลั่นไวขนาดนี้แรงขนาดนี้คุณผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวลองเอาศัตรูถอยออกไปนิดนึงนะครับผมอ่ะเอาขึ้นเป็นระยะกลางเนาะอ่ะขึ้นมานิดนึงเอามาดู damage ครับบับ ข้างบน เดี๋ยวข้างบนไม่เห็นปึ๊บเห็นปะโอ้โห มึงจะดีไปไหนเนี่ยคือปืนนี้ผมไม่แนะนำให้เล่นแคมป์เลยนะเพราะมันลั่นขนาดนี้หรือจะเล่นแคมป์ก็ได้แล้วแต่คนชอบเนี่ยเห็นปะเนี่ยระยะไกลออกมาหน่อยเนี่ยดูดิ ระยะไกลออกมาหน่อยเนี่ยคุณ เขาจะขายปืนแดงอ่ะมันก็ดีอย่างนี้แหละนะครับผมเห็นว่า ผมอาจจะเอากระสุนไม่จำกัดแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยว ขี้เกียจเปลี่ยนกระสุนนะครับ กระสุนไม่จำกัดโอเค ปุ๊บ มา อันนี้ผมยิงไม่โดนนะครับปุ๊บปุ๊บเห็นป่ะ เนี่ยดูดิ โอ้โหเอาไปเล่นนะครับอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องแต่งไม่ต้องเติม ใครอยากได้ skin แดงก็ได้ไปนะครับใครไม่อยากเล่น skin แดง skin ธรรมดาก็โหดดูดิ คุณผู้ชมเอ้ยมันจะเกลื่อนเอานะถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเขาไม่ nerf นะถ้าเป็นแบบนี้ 100% นะครับผมตอนเข้ามาจริงๆอ่ะ ยังไงก็เกลื่อนครับผมมั่นใจเลย จากที่เล่นมาเนี่ยยังไงก็เกลื่อนครับโอ้โหทั้งแคมป์ได้ทั้ง เนี่ยมันเป็นปืนที่แคมป์ได้มันนิ่งอะครับเนี่ยเห็นปะแล้วมันลั่นเร็วแล้วมันแรงอะ มันเป็น LMG อะมันแคมป์ได้อยู่แล้วครับเนี่ย แล้วถามว่าเล่นใกล้ๆสู้กับพวกเฟนเน็กสู้กับพวกอะไรเงี้ยดู เนี่ย ดูดิเนี่ยเล่นใกล้ๆเนี่ยเห็นปะ เนี่ยบึบโอ้โหจบฮะ ยังไงก็จบครับผมบอกเลย <laughs> ต่อมานะครับผมเราจะไปโหมด BR กันนะครับผมเพราะว่าโหมด BR เนี่ยอันนี้ผมยอมรับตามตรงโหมด BR ยังไม่ได้หาของแต่งแต่ว่าคิดว่าไม่ยาก นะครับแต่ ก็ ต้องลองดูแต่ว่า BR นี่น่าจะเน้นแบบ เดี๋ยวผมดูอีกทีนึงก่อนเอาว่าหาพร้อมกันเลยแต่ผมคิดว่าไม่ยากแน่นอนนะครับในโหมดของ BR นะครับผมโอเคเอาเป็นตัวนี้แหละนะครับหน้าที่1ไปเลย LMG อยู่ไหนจ๊ะนี่ข้างล่างเราจะไม่ทดลองอะไรก่อนทั้งนั้นนะครับเราจะใส่ของแต่งเลยเนาะคือในโหมด BR เนี่ยอาจจะต้องเน้นระยะสักนิดหนึ่งเราน่าจะหาของเน้นระยะนะครับเอาไว้ระยะไกลๆส่วนเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะผมจะใส่ตัวนี้แล้วกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวดูก่อนนะครับตัวนี้ แรงดีดแนวตั้งอันนี้น่าสนใจนะแต่ว่าอันนี้ไม่สนใจนี่ตัวนี้ผมใส่เป็นตัวนี้นะครับผมปากกระบอกปืนนะครับความเร็วกระสุน40โหเยอะมากนะครับระยะ damage อีก40นะครับความแม่นยำอีกโอ้โหแต่ว่าอาจจะลั่นช้าลงนิดนึงนะครับผมประมาณนั้น ส่วนต่อมานะครับกล้องนี่น่าจะต้องใส่หรือเปล่ากล้องนี่อาจจะต้องใส่เป็น red dot หรืออะไรพวกนี้นะแต่ว่าค่อยว่ากันนะครับผมต่อมานะครับกิบหน้าหรือว่า magazine นี่ต้องใส่ดีไหม magazine ผมใส่เป็นตัวนี้นะครับเพราะว่าผมชอบความเร็วกระสุนมากๆแล้วก็ระยะ damage เจาะทะลวงอีกนะครับเอาไว้ยิงทะลุได้นะครับส่วนกิบเอาดูกิบหลังก่อน กิบหลังมีตัวไหนน่าสนใจไหม นะครับความแม่นยำมันน่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คก่อนนิดนึงเด้อ จะได้แบบว่าไม่มั่วนะครับถือว่าทุกคนจะได้ดูวิธีการหาของผมไปเลยว่าผมหายังไงนะครับเวลาแบบเล่นจริงๆเนาะ เนี่ยเดี๋ยวผมหาศัตรูก่อนดู โอ้โห โอ้โห นิ่งกริบ นิ่งกริบ โอ้โห เดี๋ยวผมจะเปิดเป็นกระสุนไม่จำกัดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยนกระสุนเสร็จก่อน เนี่ยนิ่งมากเลย แต่ว่าอาจจะต้องหา red dot ใส่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มี red dot ถ้ามี red dot น่าจะเล่นง่ายกว่านี้หรือเปล่านะครับ ต้องดูอีกทีหนึ่งโอเค ตอนนี้คือทุกอย่างดีมากแล้วนะ คือทุกอย่างดีมาก ผมไม่รู้จะเอาตัวไหนไว้ใส่อะไรดีนะครับ แต่ Disable น่าสนใจมาก ในของ LMG เนี่ย คือมันยิงตรงไหนก็เดินช้าไง Disable เลยน่าสนใจมาก เอาจริงป่ะ นะฮะ โอเค ตรงนี้ผมไม่สนใจ อันนี้ก็น่าสนใจนะ แต่ว่ามันไอ้นี่ช้าไปหน่อยนะครับผม เอ้ย มันคิดยากเหมือนกันแฮะ อันนี้ก็เคลื่อนที่ช้า เอ้ย นี่น่าสนใจ ใส่ไปก่อนเลย ความแม่นยำเพิ่มแถมเล็งเร็วขึ้นมาอีกนะครับผม ต่อมากิบหน้านะครับ กิบหน้าตัวนี้ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ โอเค โอเค สองตัวนี้น่าสนใจ สองตัวนี้น่าสนใจ แต่ว่าแม่นยำเยอะแล้ว ผมเอาเล็งเร็วไปก่อน ผมเอาเล็งเร็วไว้ก่อนนะครับ ที่เหลืออ่ะใส่กล้องนะครับ ใส่กล้องประมาณนี้ ผมจะใส่เป็น holo แล้วกันเนาะ เพราะว่า red dot มันไม่มีในเนี้ย ผมred dot sight นี่นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าอันไหนแต่งไม่แต่งอันล่างแต่งนะครับ ออกมาก็เป็นประมาณนี้ ผมว่าเนี่ยค่อนข้างดีเลย โอ้โห คุณ โอ้โห เฮ้ย กูถามจริงเหอะ ถามจริง นี่ขนาดแบบว่า มันดีมากเลยอะ แต่ว่ามันไม่เหมาะกับระยะไกลๆสักเท่าไหร่ แต่มันแรงนะ เห็นป่ะ ดูดิ นี่ขยับออกมาแล้วนะ เนี่ย คือกระสุนมันเร็วมากครับ กระสุนมันเร็วกับลั่นเร็วมันไม่เหมือนกันเด้อ แต่ว่าระยะออกห่างไกลๆเงี้ย ค่อนข้างจะยิงยาก เพราะว่าเป้าแดงมันดิ้นนะครับ แต่ว่าถ้าถอด red dot จะยิงง่ายขึ้นไหมเดี๋ยวลองดู เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยถ้าถอด red dot อะเป้ามันจะไม่ค่อยดิ้นนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะ เอา red dot ออกก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวดูของแต่งก่อน ฟึบฟึบฟึบโอเค ปืนล่างเหมือนเดิมนะครับ ถอด red dot ออก แล้วมองศัตรู ถอด red dot แล้วเล่นง่ายกว่า สังเกตไหม เนี่ย ถอด red dot แล้วเล่นง่ายกว่านะครับ แต่นี้ผม sync FOV มันเลยอาจจะมองดูไกลๆเนาะ อาจจะเข้ามาใกล้ๆให้ เนี่ย โอ้โห คุณ โคตรดีเลยเนี่ย โอ้โห เนี่ยดูดิ แต่งแบบที่ผมแต่งนะครับ เน้นคือขึ้นไว คือสวนในระยะกลางอ่ะ สู้ได้หมดเลยนะ สู้ได้หมดเลยนะครับ ในระยะกลางเนี่ย เนี่ยระยะใกล้ระยะกลางเนี่ยปื๊ดกระสุนก็เยอะนะครับผม เนี่ยใส่ไปดิ เนี่ยใส่ไปเลย เนี่ยเห็นป่ะ หมับเข้าให้เนี่ย เนี่ยโห ดีมากเลยนะครับนี่ไม่ใส่ mod นะคุณอย่าลืมนะครับนี่ผมยังไม่ใส่ mod นะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาแบตกระสุนจำกัดก่อน นะครับ125นั้นเนี่ยเอาจริงใน BR แอบน้อยนะถ้าเป็น LMG นะครับผมขออนุญาตนะ ผมอาจจะใส่หูนี่ระยะแน่นอนครับ ระยะแน่นอนครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ทิ้งไปก่อนนะครับระยะแน่นอนละหนึ่งดูดิซูมช้ามากไหมเนี่ยมันซูมเร็วมากเลยดูดิ ผมแต่งแบบเน้นซูมเร็วด้วยนะครับเนี่ยเห็นปะ โอเคนะผม mod ต่อไปนะครับจากที่ลองเมื่อกี้นะครับผมก็กล้ามเนี่ยไม่ต้องใส่เลยนะซูมเร็วซูมเร็วอยู่แล้วนะครับผมต้องการแม็กละกันไหนๆก็ไม่มีของจะใส่แล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่เราจำเป็นและต้องการก็คือตัวนี้นะครับเล็งเร็วขึ้น นะฮะคือไอ้แม็กเนี่ยผมใส่เพราะว่าอยากเปลี่ยนกระสุนเร็วนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยบ้ามันก็เพิ่มไม่ได้เยอะนะครับ เนี่ย โอ้โห คุณยิ่งใส่ความแม่นยำเข้าไปอีกอะดูดิโอ้โห ดูดิ มึงบ้าปะเนี่ยไอ้น้องโอ้โห <laughs> แล้วดูเปลี่ยนกระสุนก็ถือว่าช้าอยู่ดีนะอันนี้ขนาดใส่แม็กทองนะ โอ้โห มึงบ้าปะเนี่ยไอ้ชาย นี่เก็บพื้นก็ได้นะเนี่ย เดี๋ยวผมลองแบบเก็บพื้นไม่ใส่ mod นะครับ เก็บพื้นไม่ใส่ mod นะนี่คือไม่แต่งเก็บพื้นธรรมดานะครับ ไอ้ชายมึงไปหาเล่นเลยจริงๆ เนี่ยมันต่างอะไรกันอันนี้แต่งเต็มใส่ mod แต่งเต็มใส่ mod เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดกระสุนไม่จำกัดครับ เมื่อกี้แต่งเต็มใส่ mod อันนี้ไม่แต่งไม่ใส่ mod อันนี้แต่งเต็มใส่ mod ต่างอะไรกัน โอ้โห ห่างกันแค่แบบว่าถ้าใส่ระยะเนี่ยจะได้เลยครับ พอดีเราไม่ได้ใส่ระยะไงถ้าใส่ระยะเนี่ยคือจบเลยเนี่ยอะแค่ตัวเดียวนะครับเนี่ยใส่ระยะตัวเดียวเนี่ย โอ้โห เหมือนกันเปี้ย โอ้โหไอ้ชาย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมสำหรับคลิปในวันนี้นะก็โคตรยืดยาวเลยสำหรับ MG42 นะฮะบอกเลยถ้าไม่ nerf เกลื่อนแน่ทั้ง BR MP รับประกันเลยนะครับแม่งดีจริงๆนะครับผมแต่ก็นั่นแหละ ดูในอนาคตว่าจะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ FDROF ลาไปก่อนบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ